กรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มีพระพิธีธรรมสวดพระพิธรรมพระศพสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีประจำทั้งกลางวันและกลางคืน วันนี้ณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวัง พลโทหม่อมเจ้าเฉลิมศึกยุคนทรงเป็นประธานในการถวายภัตตาหารเช้าแด่พระพิธีธรรมจากวัดบวรนิเวศวิหารราชวรวิหารและวัดสุทัศน์เทพวรารามราชวรมหาวิหารที่สวดพระพิธรรมพระศพสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีมาตั้งแต่ค่ำวานนี้จนถึงเช้าของวันนี้ และหม่อมเจ้าที่คำพรยุคนทรงเป็นประธานในการถวายภัตตาหารเพลแด่พระพิธีธรรมจากวัดราชสิทธารามราชวรวิหารและวัดสะเกตราชวรมหาวิหารที่สวดพระพิธรรมพระศพในช่วงเวลา 7 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกาของวันนี้ ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มีพระพิธีธรรมสวดพระพิธรรมพระศพประจำทั้งกลางวันและกลางคืนรับพระราชทานฉันเช้า 8 รูปฉันเพล 8 รูปกำหนด100 วัน โดยตลอดทั้งวันมีคณะบุคคลประชาชนทั่วไปผู้แทนหน่วยงานต่างๆรวมทั้งสถาบันการศึกษาเดินทางไปถวายสักการะพระศพอย่างต่อเนื่องอาทิ ข้าราชการกรุงเทพมหานครกระทรวงอุตสาหกรรมและโรงเรียนวชิราวุธวิทยาลัยด้วยสำนึกในพระกรุณาธิคุณที่ทรงปฏิบัติพระกรณียกิจนานับประการที่เป็นประโยชน์แก่บ้านเมืองและแก่ประชาชนไทยมาโดยตลอด